เราจะมาสาธิตวิธีการทำลูกยอดหรือที่เรียกอย่างหนึ่งว่าลูกโลกกันนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ทำลูกยอดนะคะ คืออันแรก กาว กรรไกร คัตเตอร์ ไม้สำหรับทากาว ปากกา เชือก ตาไก่หรือที่เจาะกระดาษค่ะ กระดาษแข็ง และสุดท้ายนะคะ คือกระดาษว่าวค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ โดยขนาดนะคะจะตัดเท่าใดก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับความใหญ่ของลูกโลกของเรานะคะ เมื่อเราได้กระดาษขนาดตามที่เราต้องการนะคะ เราก็ตัดกระดาษหลายๆสีค่ะจำนวน 50 แผ่นขึ้นไป จากนั้นนะคะเราก็นำกระดาษแผ่นแรกเข้ามาวางค่ะ แล้วเราก็ นำกาวมาทาค่ะ จากหัวจรดท้ายค่ะ โดยระยะห่างของกาวนะคะ ก็ให้ห่างกันประมาณ 2 นิ้วค่ะ ทาไปจนสุดกระดาษนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็นำกระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะคะ มาวางทาบกระดาษที่เราทากาวไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ ทากาวค่ะ โดยสังเกตให้อยู่กาวนะคะ อยู่กึ่งกลางระหว่างแนวกาวเดิมค่ะ นำกระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะคะ มาวางทับค่ะ ไปนะคะ เราก็จะทากาวค่ะ โดยกาวนะคะ จะไม่ทาซ้ำกับแนวที่เราทาไปเมื่อสักครู่ค่ะ จะทากาว แล้วก็นำกระดาษนะคะมาวาง ทับไปค่ะ โดยที่เราจะทำอย่างนี้นะคะเป็นจำนวน 50 ชั้นขึ้นไปค่ะ เมื่อเราทากาวครบทั้ง 50 ชั้นนะคะ เราก็จะได้กระดาษในลักษณะนี้ค่ะ ระหว่างที่เรารอกาวแห้งนะคะ เราก็จะมาทำแม่แบบของลูกยอดค่ะ โดยที่เราจะใช้กระดาษครึ่งวงกลมนะคะ มาทาบกับกระดาษแข็งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้กรรไกรตัดค่ะ เราก็จะได้ครึ่งวงกลมที่มีลักษณะนี้นะคะจำนวน 2 อันค่ะ เมื่อกระดาษว่าวแห้งแล้วนะคะ เราก็นำกาวค่ะ มาทาที่ แม่แบบที่เราตัดไว้เมื่อสักครู่นะคะ ให้ทั่วทั้งแผ่นค่ะ จากนั้นนะคะเราก็แปะแม่แบบที่เราทากาวนะคะ ลงบนกระดาษว่าว ค่ะ โดยเราจะแปะทั้งสองด้านของกระดาษว่าวนะคะ ก็จะได้ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้กรรไกรค่ะ ตัดตามแม่แบบที่เราแปะไว้นะคะ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้มาในลักษณะนี้ค่ะ หลังจากที่เราตัดแล้วนะคะเราก็จะใช้ตาไก่ค่ะเจาะรูตรงหัวแล้วก็ตรงท้ายของแบบของเรานะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ เราได้รูในลักษณะนี้นะคะเราก็จะนำเชือกค่ะ มาร้อย ลงไปนะคะแล้วเราก็ผูกปลายของเชือกค่ะ โดยที่เราจะร้อยทั้งรูที่ด้านบนแล้วก็รูด้านล่างนะคะ แล้วผูกค่ะ เราก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็คลี่กระดาษค่ะ ให้เป็นรูปวงกลมนะคะ แล้วเราก็ใช้แม็กเย็บค่ะ แล้วเราก็จะได้ลูกโลกในลักษณะนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะทำพู่ของลูกยอดค่ะโดยเราจะใช้กระดาษแข็งนะคะตัดประมาณ 3-4 นิ้วค่ะเสร็จแล้วก็ขดให้เป็นวงกลมค่ะ หลังจากนั้นก็แม็กค่ะ เราก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้กรรไกรซิกแซกค่ะตัดกระดาษว่าว ให้เป็นเส้นๆนะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้กระดาษว่าวที่มีลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทากาว บนกระดาษว่าวที่เราตัดซิกแซกไว้นะคะ โดยทาด้านบนของกระดาษนะคะ ด้านหัวกระดาษค่ะ เมื่อได้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ วงกลมค่ะ กระดาษวงกลมที่เราตัดนะคะ มาม้วนค่ะ ม้วนติดกับกระดาษ ว่าวที่เราตัดซิกแซกไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้พู่ของลูกยอดของเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำ พู่ที่เราทำไว้นะคะ มาผูกกับลูกยอดค่ะ เมื่อเราผูกพู่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ลูกยอดที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ